สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มผมจะมาสาธิตทักษะ การเขย่งก้าวกระโดดในรายวิชากรีฑาลาน โดยกลุ่มผมมีสมาชิกดังนี้ สวัสดีครับ ผมนายพีรวัตรรุ่งแจ้งครับ
สวัสดีครับ ผมนายอิทธิพัฒน์เรื่องพงศ์ครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาว Phawida KHOTCHAOUAM ค่ะ
ผมนายวรพงศ์อินทราศักดิ์ครับ
เขย่งก้าวกระโดด เป็นกีฬากรีฑา คล้ายกับการกระโดดไกล แต่เริ่มจากการวิ่ง เขย่ง ก้าว แล้วกระโดด ลงผืนทราย กีฬาเขย่งก้าวกระโดดเริ่มมีมาตั้งแต่การแข่งขันโอลิมปิกโบราณ และมีแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกสมัยใหม่ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งในปี พ.ศ. หนึ่งแปดเก้าหก เทคนิคของการเขย่งก้าวกระโดด มีห้าขั้นตอน หนึ่ง การวิ่งก่อนการกระโดด สอง การเขย่ง สาม การก้าว สี่ การกระโดด ห้า การลงสู่พื้น
ครับ วันนี้นะครับก็จบกันไปแล้วสำหรับการนำเสนอการเขย่งก้าวกระโดดครับ หากผิดพลาดประการใดนะครับ ก็กราบขออภัยมาไว้ในณที่นี้ด้วยขอบคุณครับ
เดี๋ยว